สวัสดีครับมาพบกับหมอตีเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เราจะมานำเสนอวิธีการ เจาะกระถางนะครับเจาะกระถาง ให้เป็นรูนะฮะให้เป็นรูโดยใช้ ดอกเจาะนะครับ ดอกสว่าน นะครับที่เป็นดอกเพ็ชรนะครับดอกเพ็ชร นี่ดูนะฮะดอก ตรงนี้ เราก็ไปหานะครับดอกเจาะนะดอกเจาะกระถางเนี่ยเขาเรียกว่าดอกเพ็ชร นะครับเราก็ เขาจะแถม อย่างเงี้ย ก็จะมีขนาดของเขาอยู่นะครับเราก็ลองไปดูว่าขนาดเราอยากจะได้ ดอกหัวกี่มิลนะครับเนาะ ดอกเพ็ชรนะครับนี่ นะครับหัวกี่มิลแล้วเขาก็จะ แถม ไอตัวไม้ตัวนี้มาด้วยนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ไม้นำร่อง นะไม้นำร่องนำร่องไงเดี๋ยวลองไปดูนะครับตอนนี้เราจะทำการเจาะนี่เอาอันไหนดี เอา ตัวนี้แล้วกันนะครับเนาะ อันนี้ป่ะ คล้ายๆกัน เอาตัวไหนดี ตัวนี้ นะครับ เราจะใช้ดอกเจาะนะครับก็เราก็คว่ำลงไป เราจะเจาะละเดี๋ยวขอ เอา นี่วิดีโอ ขอถ่ายไว้ติดกับไม้ก่อนเจาะนะครับโดยการ ใส่น้ำลงไปนิดนึงก่อนนะ ใส่น้ำไปนิดนึงนะครับแล้วเราก็ วางนะครับไอ้ไม้นำร่อง นี่นะครับไว้ข้างบนนะครับ ไว้ข้างบน ท่านจะเห็นมุมนะฮะ แล้วก็ นะครับ นี่นำร่องไปก่อน ก็พอตึงๆมือนะครับตึงๆมือก็อย่าไม่ต้องใช้แรงมากนะครับเราก็ใช้วิธีการ นะครับก็คือใช้ดอกเจาะนะครับท่านก็จะเห็นว่าตอนนี้นะครับมันก็จะมีรอย บากแหละนะครับตอนนี้ก็ไม่ต้องใช้ไม้แล้วนะครับ วิธีการก็คืออย่างนี้นะ นี่นะ พยายามกดลงไป นะครับ กดลงไปอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็พยายามหมุน เหมือนกับเฉียงอะเฉียงให้ตัวดอกเนี่ยมันไปรอบๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับว่าผมมีวิธีการยังไง นี่ เอาน้ำลงไปนิดนึงก่อน น้ำลงไปนิดนึง นะ ก็พยายามนะอย่าให้มันหลุดนะ ก็พยายามนะ ก็ประมาณตึงๆมือนะครับ เราไม่ได้ใช้แรงมากนะครับ ลองดูนะครับนี่เริ่มลงไปแล้ว เริ่มลงไปแล้วเห็นไหมครับลงไปนิดนึงแล้ว นะครับก็เวลาที่จะใกล้ที่มันจะถึงตรงนี้นะครับ ใกล้ที่มันจะทะลุแล้วเนี่ยนะครับเราก็พยายามไม่ต้องกดแรง นะครับ ก็ ให้ตึงๆมือแล้วกันครับ นี้นะครับ ไม่ต้องกดแรงนะ ประมาณนี้ ใช่แล้ว นี่ยังว่ารอยยังไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่นะครับ นะฮะ แต่ตัวนี้โอเคเลยนะ แต่ว่านี่เห็นไหม ถ้าหากว่าเรากดแรงเนี่ยนะครับไอตัวที่เป็นร่องตัวเนี้ย นะครับร่องตัวเนี้ย มันจะผ่ามันจะเหมือนกับขอบไม่เรียบนะ มันจะแตกไปเลยตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นแล้วตอนที่ใกล้จะทะลุนะครับท่านก็พยายาม ไม่ต้องกดมากนะครับพอตึงๆมือพอนะ ครับสำหรับวันนี้หมอติก็มี เรื่องที่จะนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้หมอติด้วยนะครับสวัสดีครับ